วันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ที่อยู่ด้านข้างผมครับ ก็คือ viltrox 50 1.4 Pro ตัวนี้เลยครับ ในวันนี้ที่ผมได้มารีวิวให้ดูเนี่ย เพราะว่าผมได้ลองเอามันไปใช้ที่ทริปจีนที่ผ่านมาครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นเลนส์ที่น่าพอใจตัวหนึ่งเลย เทียบกับราคาเนี่ยผมว่าหาคู่แข่งยากมากๆเลยครับ เพราะว่าภาพที่ได้ออกมานะครับมีความสวยงามคมแล้วก็ bokeh กลมมากๆครับ กับเลนส์ตัวนี้ที่มีราคาแค่เพียง 17,900 บาทครับ ถ้าใครไปกดใน Shopee เนี่ยผมว่าน่าจะได้ส่วนลดเหลือสักประมาณ 14,000 15,000 ไม่เกินเนี้ยเราได้เลนส์เนี่ยเกรดโปรพรีเมียมประมาณนี้ผมว่าหายากมากๆในท้องตลาด วันนี้ผมก็เลยอยากมารีวิวเจ้าเลนส์ตัวเนี้ยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Snapshot อีกเช่นเคยครับ ผู้สนับสนุนแล้วก็ส่งเลนส์ตัวนี้มาให้ทดลองใช้งานครับ มาเริ่มต้นกันที่ตัววัสดุของเลนส์กันนะครับ วัสดุของเลนส์เนี่ยจะทำมาจากโลหะนะครับ ค่อนข้างแน่นมากๆนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียหนึ่งแลกมาครับด้วยน้ำหนักที่มากนั่นเอง เลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ 800 กรัมนะครับ ในมือที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นเมาส์ FE ของ Sony นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาทำออกมา 2 เมาส์ก็จะมีของ Nikon กับของ Sony Full Frame ขนาดของตัวเลนส์เนี่ยพอเวลาจับเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าติด hood ไปด้วยเนี่ยจะมีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลนส์เปล่าๆจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 11 เซนนะครับ แต่ถ้าใส่ hood ที่เขาแถมมาให้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 17 เซนนั่นเองครับ hood เนี่ยมีคนถามเข้ามานะครับว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับ มันก็ค่อนข้างแน่นเลยนะ ถ้าเทียบกับซีรีส์ที่เป็นตัว Air นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้เลนส์ viltrox นะครับ ผมอยากแนะนำแล้วก็ลองให้ใช้จริงๆครับ เลนส์ viltrox เนี่ยเกรดโปรเนี่ยเรียกว่าอยู่ในระดับกลางของเลนส์เขานะครับ มันจะไล่ตั้งแต่ Air Pro แล้วก็ไป Lab นะครับ ซึ่ง Air เนี่ยผมก็มีตัวอย่างมาด้วย ถ้าใครงบไม่ถึงตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเลนส์ตระกูล Air ของ viltrox นะครับ ที่มีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบามากๆ อันนี้ก็เป็นอีกเลนส์หนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆ แล้วก็พกไปเที่ยวบ่อยๆนะครับ ด้วยความที่มันมีขนาดเล็กน้ำหนักเบา แล้วก็ให้ภาพที่คมมากๆ แต่ก็จะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆครับของเลนส์ราคาแบบหลักพันนะครับ แต่จริงๆผมว่ามันแทบไม่ใช่ข้อเสียเลยด้วยซ้ำอาจจะคุณภาพสู้กับเลนส์เกรดโปรไม่ได้อยู่แล้ว แต่ผมว่ามันเป็นเลนส์ที่คุ้มค่ามากๆ อันนี้ก็แนะนำถ้าใครงบไม่ถึงตัวนี้ไปตัวนี้ก็คุ้มค่านะครับ อาจจะได้ F ที่ไม่เท่ากับรุ่นพี่นะครับ แต่ก็ได้คุณภาพที่ดีเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้ viltrox เกรด Lab เหมือนกัน อันนั้นจะเป็นเกรดสูงสุดของทาง viltrox แล้วเนาะ กลับมาดูที่เลนส์ตัวนี้กันต่อครับ ถ้าผมถอด hood ออกไปนะครับ หน้าเลนส์เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 77 มิลนะครับ เป็นฟิลเตอร์แบบทั่วไปเลย มีขนาดใหญ่พอสมควรนะ หาซื้อได้ทั่วไปครับ แล้วก็ที่ท้ายเลนส์นะครับ จะมี weather seal สำหรับกันน้ำกันฝุ่นมาด้วยนะครับสำหรับเลนส์ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็มีพอร์ต Type C นะครับ ให้เราเสียบสำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์ในอนาคต ตัวเลนส์เกรดโปรเนี่ยเขาก็ทำมาโปรสมชื่อเลยนะเขามีปุ่มสำหรับปรับคลิกได้ตรงรูรับแสงเนี่ย เราสามารถปรับให้มันเป็นคลิกแบบคลิกคลิกคลิกเหมือนเลนส์แบบค่ายของ Sony เลย หรือว่าเราจะปิดคลิกให้มันหมุนลื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็มีปุ่ม custom ตรงนี้มาให้ครับ ให้เรา custom ได้ในกล้องทั่วไปเลย ถัดมาก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดนะครับ ว่า จะเลือกเป็น auto focus หรือว่า manual นั่นเอง แล้วก็มีคำว่า Pro สลักมาค่อนข้างจะสวยสดงดงามเลย แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นวงสำหรับโฟกัสนะครับ จากที่ผมได้ลองใช้ถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ใช้ manual focus เนี่ยค่อนข้างชื่นชอบนะ มันหมุนง่ายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างนุ่มลื่น แล้วก็smooth เรียกว่าราคานี้ก็หายากจริงๆนะครับสำหรับคุณภาพที่ได้ โครงสร้างชิ้นเลนส์ของตัวนี้นะครับ จัดเป็น 15 ชิ้นเลนส์ใน 11 กลุ่ม ที่ประกอบด้วย Aspherical 1 ชิ้นครับ แล้วก็ ED 3 ชิ้น แล้วก็ HR 8 ชิ้นเลนส์ครับ ด้วยความที่เลนส์ตัวนี้ให้ชิ้นเลนส์มาแบบจัดเต็มเลยทำให้เวลาผมถ่ายไปเนี่ย มันคมตั้งแต่แบบ 1.4 ไปเลยนะครับ แต่ก็จะมี vignette นะครับที่ 1.4 บ้างประปรายนะครับ ถ้าใครเนี่ยไม่ชอบพวก vignette เนี่ย ก็ให้ปรับไปที่ประมาณสัก F4 เนี่ยก็จะเริ่มหายไปแล้วครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะว่ามันจะมี vignette หรือว่ามันจะมีขอบม่วงบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพแล้วหลังๆมาเนี่ยแทบจะเอามาเพิ่ม grain เอง เพิ่ม halation เองให้มันมีขอบแดงอะไรบ้างเนี่ย เพราะว่าเลนส์สมัยนี้มันแทบจะคมกันทั้งตลาดเลยนะครับ กลายเป็นว่าตัวผมเนี่ยย้อนกลับไปหาความแบบเก่าๆ แล้วก็ความไม่คมเองนะครับ ในเรื่องของการโฟกัสของเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็ให้ระบบมาแบบมอเตอร์ VCM นะครับทำให้เวลาโฟกัสเนี่ยเงียบแล้วก็รวดเร็ว แต่จากที่ผมลองใช้นะ อันนี้ส่วนตัว เวลาถ่ายภาพนิ่งกดชัตเตอร์มันจะมีแบบหน่วงนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการถ่ายพวก portrait ทั่วไปครับ เลนส์ตัวนี้เขาทำมาเพื่อให้เราถ่ายพวก portrait อยู่แล้วสวยๆ งามๆ ถ้าถ่ายพวกกีฬาผมว่าอาจจะยังเร็วไม่พอ แต่โฟกัสไม่ได้แย่นะครับ ผมจะมีทดสอบให้ดูว่ามันไวนะครับ มันไวอยู่สำหรับเลนส์ราคานี้เกรดนี้ จากที่ผมได้ลองแบบรัวชัตเตอร์มานะครับ ถ้าวัตถุแบบเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยก็อาจจะถ่ายได้สัก 80%เข้านะครับ แล้วก็จะมีหลุดบ้างแล้วก็กลับมาโฟกัสใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องของโฟกัสวิดีโอเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะเดินเข้าถอยออกหรือว่าเข้ามาใกล้สุดนะครับ มันก็ทำได้ดีเช่นกันครับ ถอยไป คราวนี้เร็วกว่าเดิม นั่งลงย่อขึ้น โอเค ออก เข้า และเลนส์ตัวนี้นะครับสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดเนี่ยคือ 45 เซนนะครับ ส่วนในเรื่องของ focus breathing เนี่ยเลนส์ตัวนี้ก็มีให้เห็นแบบน้อยมากๆนะครับสำหรับเลนส์เกรดภาพนิ่งที่ผมย้ำบ่อยนะครับ เรื่องพวกเลนส์ภาพนิ่งราคานี้ เพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าม มากๆนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องน้ำหนักเนี่ย เรื่องอื่นคือผมให้แบบ 10 เต็ม 10 หมดเลย ใครที่แบบชอบ bokeh นะครับ แล้วก็ชอบความแบบละลายหลังมากๆเนี่ย ผมว่าเลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์ แล้วก็ที่ผมได้ลองนะ ถ่าย portrait เนี่ย bokeh จะมีความกลมแบบกลมไม่ได้สุดนะครับ อาจจะแบบติดลีลีนิดนึง แต่ไม่ได้แย่นะ ผมก็ชอบมากๆแล้วอ่ะในราคานี้ ในเรื่องของขอบม่วงนะครับ ผมได้ทดสอบที่ f 1.4 เนี่ยเราก็ถ่ายย้อนแสงจัดๆนะครับ มันก็จะมีให้เห็นบ้าง ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายแบบย้อนแสงตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของ flare นะครับ ถ้าหากเราเอาเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายวิดีโอ เพราะว่าเราจะใส่ hood ไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเนี่ยไม่ได้ติด matte box ก็อาจจะเจอปัญหาเดียวกันครับ ก็คือเวลาที่ถ่ายย้อนแสงมากๆ แล้วเกิด flare เนี่ย contrast ก็มีเสียได้บ้างเล็กน้อยครับ ไม่ถึงกับแย่ สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมได้ลองใช้มันสักประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องเดียวเลยที่ติดถ้าเขาทำเลนส์เกรดโปรออกมาได้ในน้ำหนักที่สัก 500 กรัมหรือว่าต่ำกว่านั้นเนี่ยมันจะเป็นเลนส์ที่ perfect แล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเลนส์คุณภาพดีแล้วแหละ ติดแค่เรื่องเดียวคือเรื่องน้ำหนัก ส่วนเรื่องราคาก็เหมือนแบบทำมาแบบเหมือนอีกนิดนึงแจกแล้วนะครับ ราคาดีมากๆ และอีกเรื่องนึงนะครับที่ผม mention ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าในการถ่ายภาพนิ่งของเลนส์ตัวเนี้ยมันจะมีอาการแบบหน่วงนิดๆนะครับ เวลาที่เรากดชัตเตอร์ มันจะไม่ได้แบบกดปุ๊บได้ปั๊บ กดปุ๊บได้ปั๊บ มันจะมีหน่วงแบบตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวให้ดูเลยก็ได้ว่ามันหน่วงแบบไหน เนี่ยมันจะแบบ นิดเดียวนะครับ เนี่ยผมกดไปแล้ว เนี่ยผมกดไปมันจะแบบเหมือนเสี้ยววิอะถ้าใครโอเคกับตรงนี้เลนส์ดีครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเลนส์ที่ทำงานได้ถ่ายวิดีโอได้ แล้วก็ราคาแบบเป็นมิตรมากๆ ผมก็แนะนำเลยนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าตัดเรื่องน้ำหนักออกไป หากใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือว่าสอบถามทางร้าน Snapshot ได้เลยครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่าย viltrox อย่างเป็นทางการครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าใครงบไม่ถึงยังแนะนำตัวนี้อยู่นะครับ viltrox 50 f2 Air ตระกูล Air ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครรับงานจริงจังถ่ายรับปริญญา ถ่ายสัมภาษณ์ลูกค้า ถ่ายงานอีเวนต์มาตัวนี้ครับ จบแน่นอน